อ่ะเฮีย
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยโอ้โหสั่นสู้เหลือเกินนะ
อืม <laughs> อะไร
ลิเวอร์พูลเนี่ย
โอ้
เออ
มันเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันประดังประเด
ครับ
เพราะว่ามันเข้าสู่ช่วงของ ช่วงสุดถ้าถ้าเราแบ่งการแข่งขันออกเป็นสาม สาม step สามช่วง
ครับ
มันผ่านมาสองนี่คือช่วงสุดท้าย ไม่แปลกที่ภาษากายอ่ะจะเห็น
อืม ไตรมาสหรือ quarter สุดท้าย
เออ quarter สุดท้าย
อ่า
ซึ่งสภาพของแต่ละคนเนี่ยเราเห็นเลย
ครับ
ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อ่า
อของลิเวอร์พูล
ก็ เนี่ยช่วงเนี้ยดู เสียแต้มบ่อย อ่าแม้จะไม่แพ้นะ
กดดัน อ่าโอเคไม่แพ้แต่เสียแต้ม
อ่าไม่แพ้แต่เสียแต้มเนี่ยแต้มหลุดมืออย่างเงี้ย ซึ่งมันมันมีการตั้งข้อสังเกตว่า
อืม
ตอนเนี้ยลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังแบบอยู่ในช่วงเวลาที่กดดันอย่างแท้จริงหรือเปล่า
ใช่ใช่มันเป็นไปได้เพราะว่าโฟกัสมันไม่เหมือนกันเราจะเห็นว่า ในเขาเรียกว่าในในฉากแรกต้องบอกว่าฟุตบอลเนี่ยมันเตะสามสิบแปด
ครับ
สมมติเรานับเป็นสิบสาม สิบสาม สิบสอง
อ่า
โอเคสิบสามแรกเนี่ยไม่มีใครเขาสนใจคุณเท่าไหร่หรอก ก็คือคุณแค่มองว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นยังไงเข้ามาคุมทีแรกแรงกดดันไม่มีโฟกัสมีอยู่แล้ว
อืม ครับ
ก็เล่นไปได้
อ่าต่างคนต่างวิ่งไป
อ่าวิ่งไปพอ quarter ที่สอง
อืม
อ่าพอ step ที่สองปุ๊บเฮ้ยโอ้โหเล่นดีไว้ต่อยอด
เริ่มเริ่มเงยหน้าดูแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ใครวะเออ
อ่า เออไอ้นี่ใครแต่ตอนเนี้ยทุกคนจ้อง
อืม
แล้วเมื่อทุกแสงไฟสาดเข้ามาเราจะเห็นว่าหน้าตาของเนอร์สล็อตเนี่ยเปลี่ยนไป
โอ้โห
สีท่าแถวแววตาเปลี่ยน
หล่อขึ้น
เห็นมันพูดไม่หยุดเลยตอนนี้ <laughs>
<laughs> แล้ว เออการให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
เออ โอ้โห
อ่าเดี๋ยวถ้าพูดถึงเรื่องนี้
จริงมันไม่เหมือนเดิม
ครับ
มันไม่เหมือนเดิมจริง
อ่าไม่เหมือนเดิมในที่นี้มันมีความแตกต่างจากช่วงแรกยังไง
คือก่อนมาก่อนมาลิเวอร์พูลเนี่ย เป็นคนพูดโพล่ง
ครับ
คิดอะไรพูดเลย
เออ
ซึ่งมันโพล่งหลายเรื่อง
อ่าไปตรง
แต่ อ่า แล้วก็เป็นคนเก็บไม่อยู่ดีกว่าเออเป็นคนเก็บไม่อยู่
ๆเออ
จากนั้นพอมาลิเวอร์พูลละเมียด
ครับ
ละเมียดละไมอย่างมากที่หายไปเดือนนึงอ่ะน่าจะไปเรียนจริยธรรมปัญญามา
อ๋อเรียน
เสริมเสริม
อ่าเรียนรู้กลยุทธ์ในการต่อสู้กับสื่อของอังกฤษ
อ่า ใช่ ใช่ใช่ต้องไปเรียนนะครับ
อืม
ดีตอบดี จากนั้นมาพอ quarter ที่สอง
ครับ
ตอบแล้วแบบทุกคนแบบโอ้โหหลักแหลมเฉียบคม
อืม
แต่มาช่วงนี้เข้าสู่กำลังจะปลาย quarter ที่สองสู่ quarter สุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยเริ่มโฉงฉาง เริ่มมาเหมือนกันเริ่มเริ่มเริ่มไม่ไม่โฟกัสอยู่ในใน
โชงชาง
ในจุดของตัวเองละ
ครับ
คือรู้เลยว่ากดดันอันนี้เข้าใจ
อ๋อมีดูมีความ
อืมอืม
กดดันมากขึ้น
ใช่
อ่าในสิ่งที่คือเขาควรจะจะได้อย่างเกมลิเวอร์พูลเนี่ยไอ้ยกับที่ล่าสุดที่เสมอวิลล่าเนี่ย
อืม
ชัดเจนนะเขา ไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น
ใช่พูดพูดตรงเนี้ยสามประโยค
อืม
คือให้สัมภาษณ์กับ สื่อเนี่ยสองสื่อ
ครับ
พูดเหมือนกันเลยแล้วก็พูดแบบหลุดๆอ่ะสามอย่าง
โอ้ <chuckles>
อ่าด่านักบอลเริ่มหนักละ
เออ <chuckles> เออเริ่ม
เริ่มหนักละซึ่งคุณก็รู้ว่าใครอะไรอย่างเงี้ย
เริ่ม อ่าเริ่มมีแบบ บุคคลที่สามเข้ามา
อืมเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ใช่
อ่า ครับ อ่าและอย่างในเรื่องของการประเมินคู่แข่งนะพี่
อืม
อย่างวิประเมินแล้วก็เลือกวิธีการเล่นเนาะ
อืม
ในแต่ละเกมเนี้ย อ่ะอย่าง เอฟ เอ คัพเนี่ย
อืม
ค่อนข้างชัดเจนนะว่าประเมินผิดหรือว่ามันเตรียมมายังไงฮะ
คือมันช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ ค่อนข้างที่จะมันมีแมตช์ถี่
ครับ
มันมีสี่รายการ
อืม
พอแมตช์ เอฟ เอ คัพเนี่ยนึกว่าจะจะเอาอยู่
อืม
นะนึกว่าจะเอาอยู่ตรงนี้ปรากฏว่า จับมิดฟิลด์ลงไปอ่ะพลาดแล้ววันนั้นเนี่ยต้องยอมรับข้อหนึ่งก็คือ มันเล่นสนามเดียวกันนะ
ครับ
แต่ สนามมันแข็ง
อืม
มันมีส่วนกับฟุตบอล control แบบเนี้ยที่เขาบอกว่าหญ้าใบใหญ่ นู่นนั่นนี่เนี่ยจริงๆถ้าใครเคยเล่นฟุตบอลมาจะรู้นะ
ครับ
ว่าพอเวลาไปเล่นแต่ละที่มันมีความแตกต่าง
อืม
แต่วันนั้นจริงๆอ่ะ พอไปเล่นแล้วการประเมินคู่แข่ง ผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับตอนเจอกับฟอเรสต์ คิดว่าจะเอาอยู่
อ่า
ไอ้คู่เด็กอ่ะ
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยเอาไม่อยู่
อืม
อืม
ก็ เรื่องของประสบการณ์และก็แมตช์ในการเล่นด้วย
อืมมันเยอะจนจนบางทีมันสับไม่ละเอียดอ่ะ
อ่าที่ ครับ
เออเราเข้าใจได้นะ
อ่า
ทุกเรื่องนี่เราเข้าใจอาร์เนอร์ชล็อตเลยนะ
ใช่
แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะท่านผู้ชมเราเลยมาเคาะให้ดูกัน สี่ห้า ข้อเนี่ย
ครับ
อืม
แล้วก็ธรรมชาติเนี่ยคือคนเคยแก้ไขแล้วมันทำได้
อืม
แล้วพอมันแก้ไม่ได้เนี่ย อ่ามันก็จะเริ่มที่จะแบบว่า กดดันแล้ว
อืมอืม
ฮะ อ่าแล้วเรื่องที่สามเนี่ยอย่างเรื่องของวิธีการเล่นนะพี่
อืมอืม
อย่าง การกดดันคู่แข่งการบีบเพสบนเนี่ยช่วงหลัง มันลดลงเหรอ
คือมันน่าตกใจก็คือแมตช์เมื่อสุดสัปดาห์ที่เจอวูฟเนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นไม่ได้ยังไงที่ทีมอย่างลิเวอร์พูลอ่ะ ไม่มีโอกาสยิงคู่แข่ง
โอ้โห
ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่แปลกมาก
ครึ่งหลังเนาะ
ใช่ครึ่งหลังยิงไม่ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่เขาเก็บสถิติปี สองพันสามประเด็นก็คือวิธีการที่มันเปลี่ยนเยอะ
ครับ อืม
อยู่ๆ ทีมที่เคยวิ่งจั่วบนน่ะจี้จี้จี้เข้าไป press กดกดกดปรากฏว่าไม่เอาเลยไปเล่น
อืม
โซนและไม่ได้ zone press นะ
ครับ
เป็นการแบบ zonal แบบคุมโซนแบบเต็มเต็มอ่ะ
mark โซน
อ่า mark ด้วยแล้ว mark โซนไม่ได้ mark แบบ
ตัวผู้เล่น
ใช่
อ่า
แล้วก็ทำให้ยิ่งเล่นยิ่งถอยประเด็นก็คือพอเจอวูฟเนี่ยวูฟเป็นทีมที่ ก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นหรอกเพียงแต่ว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวที่เล่นไปก็กะไม่ให้ทีมมันวูบแค่นั้นแหละ
ครับ
เออมันก็ยิง
เออไอ้คุณย่านะ
<laughs> เออคิดดูครับว่าแท็กติก
อ่า
มันออกแปลก
ครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะ เอาตรงก็โงหัวไม่ขึ้นอ่ะวันนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
อืมเกมลุกนะ
ใช่
อ่าก็
แปลกดีซึ่งเราไม่เคยเห็น
ครับ
อืม
อาจจะมาทำได้ดีในเกมล่าสุดนี่แหละ
ใช่
อ่า
อ่ะดีอันนี้ดีกับวิลล่าแต่ยิงไม่เข้าเอง
ใช่จบสกอร์
เออ ซึ่งก็พูดกันตรงๆถ้าใครดูก็จะเห็นว่าโอ้โหวิลล่ามันก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรหรอกแต่คุณยิงไม่เข้า
ครับแล้วก็
ก็ทำให้เขาตัวใหญ่
ใช่วิลล่าเขาก็มีปัญหาในเรื่องแนวรับด้วย
อืมตัวเจ็บบึนเลย
เออนะฮะ
อ่า
แล้วก็เรื่องต่อมาเนี่ยเป็นเรื่องของการเปลี่ยนตัวพี่
อืม
อันนี้
ข้อสี่นี่เราเราค่อนข้างเห็นชัดนะครับท่านผู้ชมพอเคาะมาแล้วเนี่ย ข้อนี้มันเห็นชัดในแมตช์ล่าสุด
ครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ย โค้ชที่เปลี่ยนตัวไม่ดีเนี่ย ของลิเวอร์พูลเนี่ยเยอร์เกนคล็อปนะ ก่อนนั้นเนี่ยคล็อปเปลี่ยนตัวไม่ดี
ครับ
มายุคท้ายๆคุณภาพนักบอลมันสูงขึ้นมาเปลี่ยนได้ห้าตัวเนี่ย
อืม
ออกมาแล้วดีเพราะคุณภาพนักบอลมันเหนือกว่า
อ่า ครับ
อันนี้แต่ชล็อตเองก็มีการหมุนตัวที่ดีแต่เกมล่าสุดเนี่ยเขาจะบอกว่าเปลี่ยนตัวไม่ดีไหมจังหวะในการเปลี่ยนไม่ดี คือจังหวะที่เทรนต์กับโชต้ากำลังโถมอะ
อืม ครับ
แล้วกำลังได้เทรนต์ยิงได้ด้วย
อืม
ไปเปลี่ยนออก
โอ้โมเมนตัมมันกำลังมา
อ่ะเราเข้าใจว่าตัวเขาบอกว่าที่เปลี่ยนเนี่ยก็เพราะว่าต้องการพักนักบอลเข้าใจอันนี้เข้าใจ
ครับ
เพียงแต่ว่าจังหวะนั้นน่ะ
อืม
เอาสักห้านาทีไหมคือออกมายืนรอปุ๊บเนี่ยมันไม่ต้องตามแท็กติก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
อืม
ข้อหนึ่งก็คือเราจะเห็นว่าซิปเคเนี่ยกับทางจอนนี่เนี่ยสองคนเนี่ย จะไม่ค่อยเถียงนะ
อืมครับ
จะคือจะปล่อยให้สล็อตคิดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อืมเถียงก็อยู่ไงอะพี่
ไม่มันเถียงได้คือคนเราต้องเถียงเจ้านายได้นะเว้ยแล้วถ้าเกิดเจ้านายเนี่ยมันไม่รับความเถียงก็เจ้านายก็ไม่น่าได้รับความนับถือนะ
อ่าอืมครับ
เออจริงๆจริงๆเออมันเป็นอย่างนี้จริงๆก็คือสล็อตเองเนี่ยเปลี่ยนดีนะแต่แมตช์เนี้ยล่าสุดอะผิดจังหวะหมดเลย
อืม
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ
ใช่ ก็ เทนเนี่ยเป็นคนยิงได้ด้วยแล้วแบบใจกำลังมาด้วยนะ
อ่ามันเหมือนใจกำลังมา
อ่าอันนี้ก็ เขากลัวว่าไอ้พวกนั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมันก็
<laughs> แอบเสียดายครับเพราะว่าเปลี่ยนเทนออกเร็วไปและส่งดีอาร์ตลงช้าไป
<laughs> เออ ครับ อืมอันนี้อันนี้ก็แปลกเหมือนกันในการจัดตัวนะอ่ะอัดกลางสี่ตัวเลยเมื่อวานนี้
อืม อืมอืมเออจัดกลางสี่ตัวเล่นแบบเหมือนไดมอนด์
ครับ
สลับวิ่งมั่วไปหมดเลย
<laughs> ไอโชต้ามาอยู่ปีกซ้ายไปมา
<laughs> แล้วก็ตอนจั่วเอาโซโบสไลน์กับโจนพุ่ง
ครับ
เออแปลกดี
อืม อืม
อ่า
อ่านะครับแล้วก็อันนี้ข้อสุดท้ายก็เป็น
ข้อห้านะ
อ่าเป็นเรื่องของ วิธีการแก้ไขดีกว่าสล็อตต้องทำอะไร
ตอนนี้สิ่งหนึ่งก็คือสล็อตเนี่ยตัวเขาเลยครับอาร์เน สล็อตต้องเยือกเย็น
ครับ
นี่คือสิ่งที่ มันกำลังเกิดขึ้นเพราะว่าตัวของตัวเขาเองเนี่ยเริ่มที่จะ
อืม
เวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยเริ่มปัดป่าย แล้วก็โฟกัสหลุด นะฮะแล้วก็เราจะสังเกตว่าเขาไม่ค่อยคุยกับใครเท่าไหร่ ในช่วงแรกหลังๆชอบคุยกับผู้ตัดสินที่สี่นะ
อืม
คือพูดเยอะ
มีบ่นเยอะ
อ่ามีบ่นเยอะอันนี้เนี่ยคือ มันต้องต้องระวัง
ครับ
เพราะว่าในในจุดตรงนี้ผมเชื่อข้อหนึ่งชล็อตบอกว่าเขาพูดตั้งแต่ต้นแล้วเขาจะไม่อ่านหนังสือพิมพ์ ซึ่งทำถูก
อ่าใช่
แล้วก็จะไม่ดูเน็ต
ครับ
คือต้องบอกว่าก็มีอยู่บางไม่กี่ประเทศแหละครับที่ไม่อ่านหนังสือพิมพ์นะฮะมันเจริญยากไม่ต้องห่วง ทีเนี้ยประเทศพวกนั้นเนี่ยหนังสือพิมพ์ทรงอิทธิพลอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาบอกเลยบอกว่าไม่อ่านเดี๋ยวโดนไซโค
อืม
แล้วตอนนี้เขาก็จะถูกไซโคเนี่ยสามวันครั้งอยู่แล้วเพราะเขาต้องเจอกับสื่อในแถลง press con
ครับ
ซึ่งหวังว่าชล็อตเนี่ยจะผ่านช่วงนี้ไปได้
อืม
เนื่องจากช่วงนี้มันเป็นช่วงสี่นัดอันตรายที่เราคุยกันไว้
อ่า
ว่าวูฟ วิลล่า
ครับ
แมนซิตี้แล้วก็นิวคาสเซิลในรอบสิบวัน
อืม
เพราะนั้นเจอเจอสี่นัดในรอบสิบวันเนี่ย สิ่งที่คุณจำเป็นก็คือต้องชนะ วูฟและชนะนิวคาสเซิล
ครับ
ส่วนสองนัดเนี่ยที่บอกอะ ถ้าจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ยคุณต้องได้แปดหรือเก้า
อืม
ตอนเนี้ย สองนัดแรกได้มาสี่ เพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้อย่าพลาดแล้วค่อยไปทุบนิวให้ได้
โอ้โหแล้วก็จากการเจอแมนซิตี้นี่บอกเลยนะ
อืม
ที่เอติฮัดนี่อื้อหือเอาง่ายๆลิเวอร์พูลอ่ะ ไม่เคยชนะเป๊ป ในเกมลีกนะ
ที่บ้าน
ที่บ้านอืมยกเว้นไอ้ ยู ซี แอล นั่นแหละพี่
ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
ไอ้
นี่คือประเด็นที่เราหยิบมาห้าข้อณเวลานี้นะฮะของลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับที่จะต้องต่อสู้กับความกดดันซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าใครกดดันกว่าระหว่าง หนึ่ง นักบอล
อืม
สอง โค้ช
ครับ
และสามคือกองเชียร์
อ่า
อ่านะฮะ
โอ้
เพราะนั้นแล้วก็ มุ่งมั่นต่อไป
อืม
นะฮะหวั่นใจได้แต่อย่ากลัว
ใช่แล้วเพราะ สิ่งที่อันนี้ผมมองส่วนตัวนะว่า คือเขาไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นหรอกต้องโฟกัสที่ตัวเองอ่ะเพราะว่ายังไงก็ถือไพ่เหนือกว่าอยู่แล้ว
อืม ถูกต้องนะครับและสุดท้ายก็อยู่ที่ท่านแล้วครับว่าจะคิดว่าตอนนี้
อืม
ทีมที่ท่านเชียร์นำอยู่แค่แปดหรือนำอยู่ตั้งแปดคะแนน
ใช่อืม
ถูกไหม เอาหนวดไหมเดี๋ยวนี้นี่หนวดปลอม
ไม่ขาย
BeeLamsingTV นำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี เจ็ด ปี หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษ กล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้